อืมได้หลายอยู่บ่
บ่เฮาบ่ได้นี่จิรอ
เอ อ
หลายคนเขาขุด
หลายคนขุด
โดย
อืม
ของลูกไผ่ให้กิน
อืม
ของลูกสาวให้ไปขายอยากซื้อข้าวแป้งทานา
ลูกเจ้าน่ะบ่จากชื่อกระแป้งท่าหน้า
โอ้
เฮาซื้อเอง
ก็เลยไป โอ้
มีเงินผู้ใหญ่ใจบุญฝากให้เฮาเด้
โอ้เก็บไว้
โดย
แล้วก็เอามาซื้อจัก
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยแต่จักตัดหญ้าทำความสะอาดละบาดนี่
โดย
โอ้โหพี่น้องโอ้น้องก็เห็นผัวเพิ่นเนาะ
โดย
อาโธ่สบายดีอ้าย
สวัสดี
โอ้กำลังเฮ็ดหยังเนี่ยอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะพากันหุ่มใส่รถถีบใหม่อยู่เนาะบ่เคยได้รถถีบมาขี่พี่น้องเอ้ยอ่าทางลุงจันทร์ได้มอบรถถีบให้กับน้องพี่ช้างก่อนลูกของแม่ออน ลูกของแม่คอนเนาะน้องออนพี่น้องเอ้ยน้องคอนบ่ได้รถถีบใหม่พากันหยุ่มโฮเซลใส่กันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบัดนี้เปิดคลิปคลิปนี้มาพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานถามข่าวข่าวน้องปลาเนาะอ่าเพิ่นฮอดขั้นตอนไรเด้เนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมื้อใดวันใดเนาะอ่าสิตั้งเสาเฮือนนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีวัดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยอ่ายังอยู่บ้านซะแล้วคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมาถามข่าวข่าวน้องปลาเนาะพอดีทางพ่อบุญทงก็ฝากมาโอ้เยี่ยมยามน้องเยี่ยมยามน้องปลาแน่ขึ้นไปก็เนาะเบิ่งเป็นแบบใดแน่สุขภาพร่างกายเนาะ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนก็ให้ความสนใจทางด้านนี้ของน้องเพิ่นอยู่เนาะก่อนที่มีเฮือนมีซานก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีได้พี่น้องเลยเนาะอ่ามีเฮือนงามสุขภาพบ่แข็งแรงก็คือเก่าเนาะพี่น้องเลยไปไปหับไปชมกันพี่น้องอ่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานกำลังเฮ็ดพี่สังอยู่พี่น้องเลยเนาะอ่าเฮ็ดจังอยู่เด้น้องปลาเอ้ย
สบายดี
สบายดีขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
โดย
โอ้ห่วยมาหาบัดนี้คือ <laughs> อ่าคือมีสีสันกว่าเก่าแต่เฮ้อหาเขาอนุญาตนี่ไหมเนี่ยอืมกำลังเฮ็ดพี่สังอยู่
โดย
หนึ่งเข่าบ่เนี่ย
โดยเฮามาแต่ขุดจิรอ
มาแต่ขุดจิรอ
โดย
เจ้าได้ไปขุด
โดย
โอ้โหจะเห็นหน้าเจ้าแดงหุนๆอยู่เนาะ
โดย
เออเป็นจังไดเมื่อยบ่ขุดก็ได้
เมื่อย
เมื่อย
โดย
เมื่อยแห้งบ่
แห้งคุมคุมใหญ่
คุ้มเลิก
โดย
เออคุ้มคุ้มใหญ่คุ้มเลิกเนาะ
<laughs> โดยเฮาบ่ฮู้
ขุดลงเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยอ่าไปกับไผ
กับเอื้อยน้องผัวเฮา
อืมได้หลายอยู่บ่
บ่เฮาบ่ได้นี่จิรอ
เอ อ
หลายคนเขาขุด
หลายคนขุด
โดยนี่
โอ้ดิพอได้อยู่เนาะ
หมด โดยหมด
พอได้กินแรงบ่
โดยหมดมือนี่
เออ เบิดมือได้ซ้ำนี่
โดย
โอ้ยพี่น้องบ่หลายปานใดมีทั้งแมงอีดแมงจะคาบ
โดย
อื
แล้วเฮา
ม
เอาผักตำลึง
อืมกระพักตำลึง
โดย
เออมาต้มมาคั่วกินจิรอเฮ็ดให้ได้กินจิรอคั่วบ่
เฮาคั่วเอา
อ่า
ใส่ผักตำลึง
อ่าทั้งเอื้อยเจ้าได้หลายอยู่บ่
โดยเฮา
อืม
ได้เราจะขาย
เราจะขาย
โดย
โอ้เราขายธงเทะเลอเนาะ
ถุงสิบพัน
ธงสิบพัน
โดย
เอ
นั่นแม่ย่าเฮาอยากขาย
อ บ่ใช่ค่ะเอาเบิ่งเบิ่งค่ะขายธงเท่าเด้อเฮ้ยว่าบุญเฮ็ดจังได๋ซะเนาะถ้าละเมื่อบ้านเมื่อซองซ้ำบาทนี่
ขออนุญาตได้เด้อ
อ่าถ้าละเมื่อบ้านเมื่อซองซ้ำเฮ็ดจังได๋ซะบ่มีบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป้เอ้ย และเบรดเมื่อ
อืมสุไดแม่ย่าเจ้าน่ะข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่แม่ย่า
นี่ไม่
ไปยังย่างไป
ไม่ลูก
ดูดีบ่แม่ย่าน่ะ
เออเลย
สบายดี
สบายดี
โอ้ยไปจิรอ
เออ
อืมผู้ใดไปขุดเนี่ยแม่
ลูกไผ่ก็ไปขุด
ลูกไผ่ก็ไป
ลูกสาวก็ไป
อืม
แต่ของลูกไผ่ให้กิน
อืม
ของลูกสาวให้ไปขายอยากซื้อข้าวแป้งทานา
ลูกเจ้าน่ะบ่อยากซื้อกระแป้งท่าหน้า
โอ้
ก็เลยไปขุดจิรอเออทงเทะเลอเนี่ยทงสิบพันบ่
อ่า
โอ้ยจักโตเนาะเนี่ย
เพราะว่าสาวโต
สาวโตสิบพันมีจักทงแม่
นี่แต่คนนี้แหละลูก
เออมีสี่ทงเนี่ยบ่อืมสี่ทงก็สี่สิบพันเนาะทงสิบพันเนาะโอ้ยพี่น้องเลยเนาะบาทสิไปขายไปขายทางไหน
ได้ตลาดมาตรง
รอตลาดบัดดงเนี่ยบ่โอ้มาใส่เฮาสิซื้อซอยเด้อแต่ว่าเฮาบ่เอา เฮาสิเอาเงินให้เฮาซื้อแล้วก็เฮาซื้อให้น้องป้าก็ได้ เด้อซื้อให้ลูกไผ่เจ้า เนาะโหลูกไผ่เจ้าได้บ่หลาย
เออ
<laughs> น้องป้าได้บ่หลายพี่น้องก็สิซื้อซอย ให้น้องป้าไว้กินเนาะ อ่า สำคัญนี่ไหมเฒ่าห้าสิบ สาว สามสิบ เงินพออยู่บ่ สามสิบห้า อันเด้อ สามสิบเจ็ด อ่าสามสิบเก้าสี่สิบเนาะ เออ
<laughs>
เฮาบ่เอาเด้อ เฮาบ่ฮู้เฮาสิไปกินอยู่ไส เฮาเฮ็ดบ่เป็น บ่มีบ่อนเฮ็ด เฮาถ้าว่าเฮาเมื่อบ้านเฮาซื้อเมื่อเลยให้ให้เมียเฮาเฮ็ดให้
โดย
อันนี้ล่ะเฮา บ่จักบ่อนเฮ็ดเนาะมีแต่เฮาซื้อให้น้อง ป้าเนาะให้ลูกไผ่เจ้านี่แหละ
เฮาใส่ให้เจ้า
บ่เจ้าเฮ็ดกินโลด
ขอบใจเด้อ
อืมเจ้าเฮ็ดกินโลด
ที่ซอย
อืม ช่วยกันไปขุดวัดมือบ่
มันเมื่อแม่เฒ่าเนี่ยเอาหลานเอาหลานสองคน
อืมอืมอืม
ก็เด็กก็มาเด้นี่
อืม
<laughs>
เลย มื้อใดสาสิ ม้างเฮือนม้างซานมื้อใดสิเฮ็ดเฮือนเจ้า
ยังบ่มีคนสร้างเฮ็ด
ฮะ
ยังหาคนสร้าง
ยังยังถามหาคนเฮ็ดเอง
อ๋อยังหาสร้างอยู่
เออ
เออ อืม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  ยังบ่มีสร้างเฮ็ดเนาะ อืมถ้าว่าได้สร้างก็มื้อใดก็ได้เนาะ
เออ
โดย
สรุปสิม้างบ่เฮือนนี่ตู้ ม้าง
มั่งคันเขายกบ่ได้ลูกเอ้ย
อืม
คันยกได้แล้วสิยกไปข้างนี้
เออถ้าว่ายกได้ยกอันนี้เนาะ
เออยังยกบ่ได้หันสิมั่งเอา
ยกบ่ได้ก็ม้างเนาะ ยกก็โหหลายคนได้ยกเนาะ เบิดบ้านผมจัก
หมดบ้านเอ้ยบ่มีของกินให้เขาแล้วก็มั่งเฮ็ด
อ่า อ่ายากแหล้วเนาะ
นะเอ้ยความยาก
อืม เตรียมตะวันบ่ได้ก็ม้างเอาเนาะเห็นได้ซะ
มาเยอะ
เออ <laughs> มาเราเคยเห็นแม่ย่าน้อง
โดย
พอน้องปลาจักเทื่อเราเคยเห็นเนาะผู้งามตัวเนาะ อ่า
งาม
ทั้งผู้เป็นพ่อได้ซะ
พอเมาเหล้าเต้นอนหากกินเหล้ามื้อนี้บ่เคยกินกินมื้อนี้เมา
ห่าน เออ บ่เคยกินไปกินแล้วเมาซับ
เออเมาจ้ะ
อ่าจอกเดียวเราก็เมา
เมา
อ่าขอโทษด้วยแม่ตาเจ้าเป็นจั่งใด
ค่อยว่า
ตาเห็นเห็นของสองข้างบ่
ค่อย ครั้งเดียวบ่เห็นครั้งเดียวนี่เห็นแม่ไปช้อนลูกเอ้ยตะกี้แม่บ่เป็นแนวนี้
อืม อ่า
เออแม่ไปช้อน
ไปสอน
เออแล้วไม่ดี
โอ้
ตะกี้แม่ได้เป็นฮักก็เป็นได้หกปีนี่ลูก
ไปหาสอนแล้วมัวแต่สอนเนาะ
เออ
ไม่ดีตาซ้ำ
เออไม่
โอ้ตาแตกได้นี่พี่น้องเลยเนาะ อืม
แต่ลูกชายข่อยช้ำนี่นี่ข่อยบอดนะ
อืมอืมอืมตั้งแต่ลูกชายยังน้อย
เออ
แต่ลูกชายยังบ่ได้เมีย อืม จักปีอะไรแม่ตู้นี่
ที่หลายปีเลยได้ลูกเอ้ย
บ่
ได้ละห้าสิบเจ็ดปีได้ลูกเอ้ย
อืม ปลูกเฮือนหลังหนึ่งได้จักปีเลยแม่หลังใหญ่เนาะเฮือนเจ้าเนาะ
และ หลายปีแล้วลูกเอ้ยได้ละสามสิบปีสี่สิบปีมาอยู่สิ
บ่ อ๋อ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 
ตะกี้ไปอยู่น้ำพัว
อืม
ผัวอยู่จุมลาน
ผัวอยู่ตุ้มลาน
เออ
สาละวันผมบ่
เออบ้านโอ้ย
โอ้ตะโอยตุ้มลาน
โอ้ยทุก เออ
เออ ผัวเจ้าแล้วมาอยู่พี่บ่เนี่ย
เออมาอยู่น้ำเฮา
อ่า อยู่แขวงเนาะเดี๋ยวผัวแขวงสาละวันนะสิเนาะ
เออแค่สารวัตรตะกี้
โอ้ อ่า
เดี๋ยวนี้อันแค่สารวัตรแล้ว
อืม
ง่ายแล้ว
ข่อยก็ แขวงสาละวันคือกัน ข่อยนี่มาอยู่มาอยู่นำเมีย อยู่แสงสวรรค์แล้วบัดคือกัน
คือกัน <laughs> มาอยู่น้ำเมีย
เอ่ออยู่เมืองตะโอยตุ้มลานเนาะแขวงสาละวัน ตะโอยนี่ขึ้นกับเมืองหยังเนาะเมืองวาปีบ่ บ่นั่นเนาะเมืองเรางามบ่
แล้ว
พี่น้องเอ้ย
คือเขาจะนี่ว่าว่าตุ้มล้านซื่อ
บุญก็บ่จื้อ ตุ้มลานเนาะ อืม
แข่งสารวัตรตะกี้เดี๋ยวนี้แข่งสวรรค์
อืม
เมือง อันท่าพังทอง
เมืองทาบางทอง
เออเมืองท่าพังทองพัวค่ะ
โอ้ เออ อืมอืมอืม เฮาสาเนาะ
เอา
เฮา อ่ามีแต่เฮาสิเอานี่ไปให้น้องป้าเพิ่นเนาะ
เอาให้ผู้ใดก็แล้วแต่
อ่า ให้เจ้าใส่
เฮาใส่ให้คันเจ้าบ่เป็น
บ่เฮาเฮาเฮาเอาเฮาไว้ให้เจ้า
อายุชาชาจ้าเดี๋ยวไม่
ให้เจ้าใส่ใส่แล้วก็เฮ็ดกับข้าว
อืม
กับเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆแล้วก็มาให้แม่ย่ากินเด้อ
เอ้ย
โดย
เออ <laughs> โดย
โดยบ่เป็นหยัง
อ่าให้มาเลี้ยง
เลี้ยงแม่ยา
ขอบใจเด้อ
แม่ย่าอืมเลี้ยงแม่ย่า
ขอบใจทางบาบุญเด้อ
โดย
ที่ซื้อให้เฮา
แม่นแม่นเนาะทั้งผัวไปใช้ซะ
ไป
ผัวไปรับจ้างเขา
อืม
รับจ้างป่วย
รับจ้างแบกกล้วยนะว่ารถใหญ่ๆนะบ่
เออเออเออ
โอ้ โดยโดยได้มือเท่าไดเนาะคนไปเนาะ
เช่นเช้าคันกินข้าวเฮาเองนั่น
โอ้ อืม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 
เอาเมื่อเงินจะได้เช่นเช้าคันได้ซื้อข้าวนั่น
อืมอืมอืม อืม
โอ้ยคันซื้อหานกินเจอ
โดย
บ่ได้เอาเมื่อแต่แสนหนึ่ง
งานเจ็ดคอนล่ะ
อืมอืม โอเคโอเค <laughs> เออ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจแม่โดยอยู่ดีไม่แห้งโดยเออเอาไว้เงินให้ลูกสาวไปซื้อกระแป้งเด้อ
ลูกก็เอาให้เงินเด้อ เออ
<laughs> เออไปใส่น้องปลาขึ้นเอาไปใส่ขี้
โดย
ใส่ขี้จิรอแล้วก็มาขัวให้แม่ย่ากิน
โดย
<laughs> เอ้ยไปพี่น้องเลยเนาะ อ่าทางน้องปลาก็ เลี้ยงแม่ย่าพี่น้องเลยเนาะ
โดย
มาเลี้ยงย่า แม่ผัวเนาะ
โดย
อ่า
ขออนุญาตเด้อ
โดย อืม เอาอีกพอดนก็สิได้เฮือนล่ะพี่น้องลูกจะว่านอนอยู่หลุมนะ
โดย
โอ้
ผู้หนึ่งนั่นลูกเอื้อยเฮา
เขาตื่นเลยได
<laughs>
สองคน
เว้ยเอ้ย
สองคนมานอนนี่นะ
โดย
โหเราตื่นนะมึงแดดแดดซองแล้วนะ
ไม่ใช่ตั้งเนื้อเยอะให้มาเกาอีตมาจะพวก
โอ้ยเขาว่าสิบ่มีบ่มีคนอยู่คนอยู่นี่บ่ซะ อ่า เราตื่นเด้อลูกตื่นเด้อ มาเอาลูกแน่ ลูกตื่นแล้ว มึงแน่แดดซองแล้วนะตู้ แดดซองแล้วนะ เออพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าอ่า ทำไมตู้มาเอาขอคิดว่าบ่มีคนได้นี่ เออ ถือว่าเครื่องเฮือนเจ้านี่มาครบเลยเนาะ
ยัง
ยังบ่
โดย
ยังยังแน่ฮู้อยู่บ่
เฮือนเขาเฮ็ดนี่
อืม
แล้วมันยังชาสี
ยังสังกะสี
โดย
อ่า สังกะสียังบ่ครบเนาะ
โดย
อืมอืมอืม เพื่อสิได้ที่รอตัวหนึ่งก็บ่แม่นง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คูดเพื่อสิได้เนาะ
เจ้าซื้อให้เฮาเฮา เฮาให้เจ้ากิน
บ่ไปกินโลดเจ้าเฮาบ่น่ากินดอกเนาะ อ่า ให้เจ้ากินบำรุงตัวเอง ให้มันแข็งแรง ใครกว่าเก่าหลายอยู่บ่
บ่ นี่แห้งแล้ว
แห้งแล้วเนาะ
โดย
อืม
นี่นังช่องสามมือนี่ หมดเดือนนี้เฮาไปหุดข้าวอีก
อืมไปหูดข้าว
โดยไปหุดข้าวก็เมื่อยยาง
อืม
ไก่ให้อยู่ภูพุ่น
อืม
มาจังห้าโมงพุ่นฮอดเฮือน
อืม
เฮายาง
ไปไกลแล้วเนาะ
โดย
บ่มีรถมีรางเนาะ
โดย
อืม
รถมายาเฮาแพ้หมดแล้ว
รถมียากับเพ่เบิดแล้ว
โดย
อืม อืมเอาซะพี่น้องเลยเนาะ ค่อยว่ากัน อ่าจ้ะ ไม่น้องนากะมาแล้วเนาะ
โดย
นี่พี่น้องเลย น้องออนเนาะ
โดย
ไปซะเนาะสู้ๆเนาะวนมาวันนี้ก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะคือว่าบ่เป็นหยังก็โอเคแล้วเด้อ
โดย โดย
อ่ามีแต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่แม่ย่ากินเด้อ
โดย
อ่า
ขอบใจว่าอุ่นเนี่ยเด้อซื้อให้เฮา
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมใหม่
โดย
มื้อนี้บาเบอรี่มาหาแล้วบ่
ยังแล้วว่าหาเฮาไปขุดจิรอผัวเฮาบอก
อ๋อมาแล้วบ่พ่อเจ้า
โดย
อ่าไปกดจิรอ ได้จิรอมาแล้วพี่น้องเนาะ เออหาสู้ๆเนาะเอาไปก่อนเนาะสบายดี
โดย สบายดี
โดยมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
ดีใจนำสิได้เฮือนใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คันมือใดเจ้ามือจะบอกเด้อ
อ่า เดี๋ยวได้ได้
ผัวเฮาตัดกล้วย
เขาก็จะเอากล้วยให้
โดย โดนได้ละทาเจ้า
อืม บ่
โดย
โอเคโอเค
เดี๋ยวว่าจะตัดให้บ่าวบุญอีก
อืมวันเอาเมื่อเนาะสิบอกเด้อ
โดย
เออ
บอกอีหลีนะ
<laughs> โดยได้ได้ได้เอาสิบอกอีหลี <laughs> เออเจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งย่างเบิ่งไม้งามน้องอ้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เบิ่งไม้งามก่อนพี่น้องเอ้ย ไม้ของมาบุญน่ะมื้ออื่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นไม้มาบุญมา มื้อนี้ส่งของลุงจันก่อน ของมาบุญกะไม้แป้น ยังบ่ครบพี่น้องเอ้ยมีแต่สิให้เพิ่น อ่า เอาไม้นี่มาก่อนเนาะแล้วก็ เรื่องสร้างกะ ก็ร่วมกันพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นก็อยากได้ สิบห้าล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดเลยเนาะว่าซั่นถ้าว่าโอเคตกลงเรื่องไม้เรื่องตอกได้เนาะ อืม เฮ็ดจังอยู่เด้ อ่าเจ้า สบายดี
สบายดี
อืมขอนิดไม้แน่เนาะน้อง ออนหรือว่าแม่คอน
โดย
ดีใจบ่มื้อนี้ได้ไม้มาแหละ
ดีใจดีใจแฮง
อืม โดย <laughs> รถถีบก็ได้บ่
พวก โดยละเทพก็ได้
อืม
พวกเฮากำลังเอาลงไม้ตัดหญ้าเด้
ตัดหญ้า
โดยนี่ตัดบ่อนนี้
โอ้ย ตัดแบบใด
นี่ตัดบ่อนนี้ ตัดบ่อนน้ำสร้างนี่
ทางเอาบ่
บ่ได้ทาง ไม้มัน
บ่ บ่ได้ทางเฮ็ดได้ซะ
เฮ็ด <laughs> นี่ผู้เฮาลงแล้วเนี่ย
ใช้ ใช้พาเบิ่งมาเฮ็ดแบบใด
โดย
เฮ็ดแบบใดพี่น้องเอ้ย บ่ทางเลยเฮ็ดแบบใด โอ้ เพิ่นมีจักร
เฮาซื้อเอง
โอ้
นี่เงินผู้ใหญ่ใจบุญฝากให้เฮาเด้
โอ้เก็บไว้
โดย
แล้วก็เอามาซื้อจักร
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย แต่จักรตัดหญ้าทำความสะอาดละบาดนี่
โดย
โอ้ โห พี่น้องโอ้น้องก็เห็นผัวเพิ่นเนาะ
โดย
อาโธ่ สบายดีอ้าย
สวัสดี
โอ้กำลังเฮ็ดหยังแน่
ใส่ดาบ
ใช้ดาบแป้งจักบ่ ประกอบจักเนาะ ประกอบจักสิตัดหญ้า เออ โดยโดยโดย อืมอืมอืมเพิ่นสิทางบ่นั่นบ่
โดย
แม่นความพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่อน อ่า น้ำสร้างเจ้าหั่นแหละเนาะมันหก เนาะ
โดย น้ำสร้างมัน
อืมย่านงู ย่านงูย่านเด็กน้อยตกหั่นแหละเนาะ
โดย
ถ้ามันแป้นล่ะเพิ่นเห็นล่ะเพิ่นก็สิบ่ตก
โดย
คือบุญบ่เห็นนั่นนี่มันคือปลายางไปแล้วตกต่ำ <laughs> เออ
โดย
เพิ่นชื่ออะไรผัวเจ้านี่ ว่า
ชื่อสอนคำ
สอนคำ
โดย
ห่วย คักซื้อมวนซื้องามตัวนี่เนาะ สอนคำพี่น้องเอ้ยโอ้เด้ อืม แบบนี้นะ มีแต่แบบเดียวเนี่ยบ่ใบมันนะ
มีแต่แบบเดียวนี่
แบบโตกลมๆบ่มีบ่
บ่มี
โตมันมุนแบบนี้บ่มีบ่ โอ้แบบนี้นะแห้งได้
โดย
บ่ให้เด็กน้อยใกล้ๆเด้อ
โดย
บ่ให้เด็กน้อยเขาอยู่ใกล้ ผู้ใหญ่คือกัน
โดย
อันนี้นะมันมันดีดเด้มันพ่ง
โดย
มันฟ่งใส่ตาใส่หยังได้
โดย
อ่าคือของบบุญตัดอยู่หน้าน่ะอยู่บ้านก่อนน่ะเป็นแบบนี้ กลมๆแบบนี้ มันสีบดีดแห้งอันนี้มันมันมาดีดแห้งได้ มันตำแห้งอ่ะนะเนาะ
โดย
มันพ่งไกล มีแต่ว่าบ่ให้เด็กน้อยใกล้เด้อ
โดย
อ่าคือเฮาตัดดูเด็กน้อยมักสิมายืนแล่นเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าบ่อยากให้มันใกล้ อ่าอันนี้มันแห้งได้พี่น้องเอ้ย มันฟ่งไกลหั่นนะ ถ้ามีโตกลมๆนี่ซื้อโตกลมๆมาน่ะมันบ่มันบ่ฟ่งแห้ง อ่า เอาสาไสไปเบิ่งบ่อนตัดกันบ่อนใด น้องออนพาไปเบิ่งแหน่
นี่ บ่อนนี้
อืม
บ่อนน้ำสางนี่
อืม โอ้แป้แป้นนี่เนาะเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
เรากำลังอนามัยพี่น้องเอ้ย เออ เรื่องน้ำสร้างนะ เพิ่นเจาะแต่ดนแล้วบ่ลืมถาม
น้ำสางนั่น
อืม
แต่โดนแล้ว
อืม
โกง ท่อท่อใหญ่นั่นเด้ ท่อใหญ่เฮา
อืม คนขุดเนาะ
เขา นี่เฮือนหลังนี้ซื้อแล้วสามสาม สามหน่วยเด้
สามหน่วย
โดย
อืม
แต่เฮาอยากซื้ออยากซื้อ อยากใช้น้ำสร้างนี่ก็เฮามีเงิน
อืม
แต่เฮือนหลังนี้ซื้อแล้ว เฮาแน่ยังบ่ได้ซื้อเด้
อืม อืม
ก็เขาเฮาได้ซื้อก็ เราเว้าอย่าบ่เป็นหยังจะเฮาบ่มีเด้
อืม เลย เออเออเออ
แต่เรามีเงินก็เราซื้อผู้เดียว
อืม
สามอันแล้วเราซื้อ
เลย อันนี้เราบ่ได้บ่แม่นเจาะเด้อพี่น้องบ่แม่นเราใส่จักรปั่นเนาะ อันนี้เราค้นขุดเนาะขุดแล้วเอาท่อลงพี่น้องแล้วก็เอาไดมาใส่
โดย
แต่บิดาบุญสิมาถามน้ำอยู่เฮือนเจ้านี่แหละบ่เป็นหยังบ่บุญมีน้ำแหละน้ำหนอง
โดย
บ่บุญสิเจาะน้ำเจาะน้ำบาดาลให้กับน้องแซ่
โดย
อ่าก็เลยว่าสิมาขอน้ำน้ำเจ้าไป แต่บ่เป็นหยังได้แล้วได้น้ำแล้วได้น้ำหนอง <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะตั้งเฮือนบ่อนนี่เนาะ
โดยตั้งบ่อนเก่านี่
อืม มีแต่กกกระถินเจ้าแล้วเนาะ ตัดออกเด้อ
โดย
อ่าขอขอโอลมน้ำแม่แม่ยาน้องป้าหั่นแหละ
โดย
อ่าเพราะว่าเป็นกองของเพิ่นแม่นบ่ เพราะว่าให้
ของแม่ย่าน้องปลานั้น
อืม
เฮายังยังบ่ทัน
ขอน้ำเพิ่น
ยังบ่ทันขอเด้
<laughs> ลองขอนำเพิ่นเด้อเพราะว่าเราจะตั้งเรือนแล้วย้านมันอ่าถูกหลังคาเรือนเราแล้วมันล้มทับมันสิเพ่เพเนาะ
โดย โดย
อืมเพราะว่าต้นไม้มันมันมาทางดินเราน่ะมันบ่เป็นหยังดอกเราสามารถตัดได้อยู่เนาะ
โดย โดย
อืมได้หยังกินมื้อนี้นะพี่ควัน
กินหน่อไม้
หน่อไม้อีกแล้ว
โดย
<laughs> ได้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้หยุดเลยเด้เฮาไปตลอด ไปหาแต่หน่อไม้ตลอด
อืม อืม
ไปหาผักกูดแหน่เฮาขายอยู่เวียดเด้
อืม
เฮาได้แปดสิบมัดเฮาไปขายกับน้องปลานั้น
อืม อืม
อยู่เวียดผัวน้องปลานั้นไปส่งก็เฮาผัวเฮาก็คาเวียกเด้อยากเฮ็ดเวียก
อืม โดย
อยากพอดีเวียดเวียดให้แก่กล้วยก็ผัวเฮาไปแก่กล้วย
อืม
แต่เฮานี่ไปหาผักกูดกับหมู่กับน้องปลานั้น
โดย
ก็เฮาไปขายอยู่เวียดจงกันได้เก้าสิบพันเงินเวียด
อืม อืม
แต่เฮาอยากอยู่เรือนก็คือว่าอยู่แล้วล่ะสิบ่มีบ่มีเงินเด้
โดย อืม
จะไปหาก็ขายแหน่จนได้สองพันสามพันก็
อืม
ไปหาก็จนได้
อืมแม่นๆเป็นความคิดที่ดีพี่น้องเอ้ยน้องออนน้องแม่คอนเราเป็นคนที่ดุเบิดครอบในครัวเลยพี่น้องผัวเพิ่นก็บางมื้อส่วนหลายเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนผัวเจ้าเนาะ
โดย โดย
เพิ่นมีแต่ไป
เมื่อแต่เมื่อแต่ไปขายผัวเฮาเมื่อแต่ป่าแล้ว
อ่า
เมื่อแต่ขายหยังนะขายจักสิเอิ้นหยังเฮาบ่รู้เด้
อืม
ได้ห้าสิบพันผัวเฮาได้
อืม
ก็ซื้อน้ำมันนี้
อืมโดยโดยโดยอ่าเอาซะดีใจนำหลายๆเนาะ
โดย
อ่าสร้างนี่ก็เดี๋ยวเบิ่งเนาะทางลุงจันทร์กำลังปรึกษาหารือเรื่องสร้างสิมาเฮ็ดเรือนน้องออนนี่แหละเนาะสร้าง
โดย
เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่ทางพู้นอยู่ลุ่มพู้นเนาะ
โดย
อืมพาชาบุญเดินทางไปทางอื่นก่อนเด้อเนาะพี่ควันควันโอ้ยเนาะดีใจนะไม่หลายเนาะ
โดย
อ่าจักหน่อยอ่าเครื่องของสิมาเต็มเรือนเจ้า
โดย
อ่ามีมีหยังแหน่มามื้อนี้มีโทรถีบแล้วก็หยังอีก
โดย มีรถถีบมี มีมีนั้น
มีถุงมีเนาะ
โดย โดย
อ่าสิมีหลายกว่านั้นอีกเนาะ
กับ โดย
บ่าวจันบอกเจ้าแล้วบ่ฮะ
บอกแล้ว
บอกแล้วเนาะ
โดย
อ่าถ้ารับเอาเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวบุญขึ้นไปหาทางเฮือนน้องแชร์ก่อนเนาะ
โดย
ดีใจนำมารอบนี้มีเครื่องของหลายเนาะย้อนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอินดูเนาะเพิ่นฮักแพงเจ้าเนาะย้อนเจ้าเป็นคนดูคนหมั่นเด้อ
โดย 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 โดย
ดีใจนำเนาะที่เจ้าเป็นคนดี
โดย
เนาะเป็นคนโอ้ตรงๆเว้าคนบ่คิดตัวเนาะ
โดย
อ่าจงรักษาความดีแบบนี้ไปตลอดเด้อ
โดย
อ่าไปซะเอาบุญไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย
เนาะ
เฮาขอบใจบ่าวบุญหลายๆเด้อ
อืม
ให้บ่าวบุญอยู่ดีมีแรง
โดย
ให้บ่าวบุญสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดย
ให้ครอบครัวบ่าวบุญ ให้เทวดาฮักแพงเด้อ
อืมขอบคุณมาบุญยังหลายแท้บุญยังบ่มียังให้เลย
บ่มีหยังก็บ่เป็นหยังเฮาอยากขอบคุณหลายๆ
อ่า โดย
มาเยี่ยมมายามเฮาเด้อ
อืมโดยโดยโดยเอาขอบใจคือกันเนาะ
โดย
โดยสบายดีไปก่อนเนาะ
โดย
สู้ๆเนาะ
โดย
พากันรักษาอนามัยเฮือนซ่านให้มันสะอาดสะอ้างเด้อ
โดย
โดยจ้ะพี่น้องจะต้องมาใหม่เนาะ โอ้ยควันพี่น้องเพิ่นกำลังจูดขี้เหงื่อเนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงสมัยก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเนาะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี คนสุขุสุขคนที่มาหามาชมติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะวันนี้ก็ซื้อจิรอเนาะซอย น้องปลาเนาะ <laughs> ซอยเมยาน้องปลาพี่น้องเลยเนาะ อ่าไปคลิปหน้าพอกันสบายดีพี่น้องคนสุขุสุขคน